เออ
พี่ผู้แก้บนเหรอคะ
แก้บนหรือเปล่า
แก้บนลูกน้อยหอยสัง
เอาข้าวกันอีกไหมอ่ะเอาข้าวเหนียวกันอีกไหม
ข้าวหมดแล้ว
ไม่ไม่ข้างหน้ามีอยู่
นี่เหรอคะ
ข้าวเหนียวมีอยู่เหรอคะ
มีอยู่ข้างหน้ามีอยู่
อยากกินกับแซ่บเอออยากกินกับซอสแหม
แซ่บข้าวเมื่อแต่แม่
เอาเอาบักลาหน่อยนะครับบักลาหน่อย
พี่อิวไหม
เนี่ยบักลาหน่อยนะ
สวัสดีนะคะ
ปากมันแห้ง
มันบอก
ไปเดี๋ยวจะอยากจะบอกมันไหลอยากจะติดไหล
ปากมันแห้งขอยากเสียมันติดกัน
ส้มตำได้อีกอยู่นะคะ
สุดๆไข่ไหม้ได้ดิ
เรามีนักร้องสุดหล่อมาด้วยนะคะ
เยอะแล้วก็แกะ
มีคนอยากฟังน้ำอูนด้วยวันนี้ว่า
อุ้ย
น้ำอูนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อยากฟังผลงานเพลงไหนครับขอกันเข้ามาได้นะครับ อ่าร้องได้ไหมร้องได้นะครับแต่ฟังได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
น้องสแตม
มันนี่แซ่บแห้งมันแซ่บแห้ง วันนี้ขอบคุณพี่ผู้นะครับสำหรับกับข้าวอร่อยอร่อยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไข่ต้มทอดปลาแห้งพี่น้อง
ที่เอาไข่แดงให้หนู
แล้วก็อ้อมเนื้อนัวๆเลือดแห้งได้กินแล้วคิดฮอดพอกับแมงอยู่บ้านแห้ง นี่คิดฮอดฝีมือแม่เลยอ่ะ
เลิศ
ว่าอะไรก็กลับบ้านก็นะ ไม่มีสิทธิ์ในกลับบ้านเพราะว่ากันยานี้เราซ้อมตลอดนะครับซ้อมยาวบ้างไปซ้อมบ้างไปซ้อมไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเลยนะครับ ฝากแม่แม่พี่พี่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปินแดนเซอร์แล้วก็ พี่พี่ทีมงานเบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดมินแม่ครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเชฟไม่ว่าจะเป็น พนักงานนะครับ driver หลายๆคนนะครับฝากเป็นกำลังและแรงใจให้กับทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ
ไหว้แล้วนะไข่นะไหว้แล้วอยากกินไข่
เลิศ
นี่ครับพนักงานขับรถสุดหล่อของเรานะครับ
หล่อมากนะคะ
แมนครับแล้ว
ขอบคุณครับพอดี
แล้วเราเป็นคนขับรถที่หล่อที่สุดอยู่ในรถแล้ว
แม่เพราะว่ามีผู้เดียว
แมนเพราะว่าเราขับผู้เดียว
แม่แล้วขับผู้เดียว
เออ
เป็นว่า
บ่ดีบ่ดี
เป็นว่าบอกคุณเลยพี่หลุดครับ
แต่ที่
หวียางมันตูม
ถ้าอยากบักต่อยนี่ที่เป็นที่เล่น
ตามอีกแน่
เลือดคู่
เบิร์ดเลย
อืม
บอกแล้วว่าจะเบิร์ด
ขอซอย
จริง
มันคือ
สวัสดีสี่
เปื่อย
สวัสดีสี่สี่ร้อยท่านนะคะ
จริงเหรอ
ป๊าดโอ้
พี่บอก
อะไร
แต่ของพี่ผู้คนดูเยอะจริง
ร้อยเจ็ดสิบห้าท่านค่ะ
เรื่องน้ำอุ่นคนบงหกขืบ
สวัสดีนะวันนี้เด็กทานง่ายๆนะคะจะเป็น จะเป็นส้มตำเป็นขนมจีนเป็นไข่ต้มนะคะ
ขอบคุณค่ะ คนอยู่น้ำกันไหน
แต่ทอดปลา ข้างหลังก็เหลือนะคะ
ขาว
นี่แหละจะอยู่น้ำกัน
เออเลิศเลิศ
พ่อจะเก่งจริงมดทุกใครแต่ยังไม่ได้หาใคร
ผู้หนึ่งคอเลสเตอรอลสูงผู้หนึ่งโปรตีน
คือพ่อจะเก่งก็กินมดทุกใคร
ยี่หลี ยกเว้นไข่เดียว
ใครได้
ใครหา
เอา
โอ้
เร็วเร็ว
ไม่แต่ลงเราเห็นเร็วใครสั่งใครสั่ง
อ๋อ
ไข่ผำ
ใครใครใคร ใคร แห้งยำแห้งยำมันไม่ได้เขาใจผิด
ไข่ผ
แม่ถ้ากันยำมันแล้วไม่ให้เขาใจผิดนะ
ยิ่งดูร้อนรนเนาะ
รอบที่สองไหม ล้างล้างแล้วจานนี่นี่
กินฟองหนึ่งได้ไหม
บอยอยากล้างจานก็บอกว่าอยากล้างจาน
ปลาเหลืออยู่นะคะ
พี่หมดแล้วหนูยังปอกไม่เสร็จ
ทอดปลาแก้งปลาเหลืออยู่นะปลากรอบ
มันบอกเนี่ยอยู่ที่ข้างไหนแม่บอกอะไรบอก
มันติด
ปอกซึ่งเราเอาสอดจ่วงเอา
เอาคือ
ตื่นจะม่วงอยู่เลย
อะไร วันนี้เป็นหกโมงเช้า
สวัสดีนะคะ
ไม่คือมาแต่กินมาแต่ตอนไหน
แล้วกินน้ำมะพร้าวกินน้ำเยอะ
ข้าวเสือกับข้าวได้ป่ะนี่ มึงต่างกัน
เออแต่เราไปแต่งมาก่อนนะ
ความจริงนะ ความจริงนะแต่ว่าถ้ากินน้ำเปล่า
แล้วมา
กินพูด
มันต้องเยอะมากเลยนะ
อันนี้เบิร์คนหนาเงาเนาะ เปล่ามากคุณเก่ง
แพ้แล้ว
เลิกแห้งไม่กินหอดบาทเลยแมวโอ๊ยอย่ามากแล้วค่ะมีเงินบอกมีเงินอย่ามาหรอกเมียฉันแบบเลิก มันมีแล้ว
อุ้ยฉันทำไม่เป็น
อิ่มกันไหมคะ อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มมากค่ะ
จะไปซื้อสายชาร์จไอโฟน
แล้วว่าเราไปซื้ออยู่ไหน
เป็นร้าน
ไปกันได้เฟื่องอ่ะ ตอนนี้สองทุ่มมาเลย
ไปเลย อืมอืมมือ
ทันทัน
เขาบอกจานแล้วเลยฟอง
ใช่ไง
แท็กซี่ ไม่แบบ
มีเอาไม่มีใครซื้อ
เดี๋ยวไปยังพอไม่ได้
เมื่อกี้ที่ไปซื้อว่ามันบอก
เอาเข้ามา
ไม่จะปีนจะทำ
บอกว่าไอ้ที่
ตอนนี้น้องยังไม่ติด
เดี๋ยวพี่นิกกี้
เดี๋ยวเหรอ
คอยมีสายอยู่คอย
สวัสดีนะคะ
สรุปว่าเดี๋ยวอย่าง
ดูแลเด็กๆก่อนนะคะ ทานอาหารเสร็จ ซัมนี่
กี่ก็ยังแต่ว่าหน้าบอกให้นิกกี้
บอหักสดสด
เอาทุก
มาแล้วบอสมาแล้วค่ะ
เราเราเก็บไว้
ผมก็เลยนะครับ ขึ้นครับมาแล้ว
ไปไข่
ตามดาบมานะ
โฆษณา ไปได้คุณเอ้ยไปได้เลย
บอสเดี๋ยวหนูพาน้ำคุณไปค่ะ
ไม่กล้าไปบอสเพราะว่า มันไม่ไม่เงินเออซื้อ
อย่าห้ามมันเลย
เอาเงินซื้อเรื่องไปก่อน
เนี่ย
บอลบอกว่าไม่ต้องซื้อเรื่องจะได้กินแล้วเรา
ซื้อกินแล้ว
เนี่ย
ต้องเดี๋ยวเราคาเราเลยว่าสามเดียว
ดับเบิลยู บี
อ๋อปวดแขว
ลงไปแล้วก็
ฮะ ที่
ไม้เนี่ย
ไม่เลิศ ที ดับเบิลยู บี ไม่เลิศ
แม่นมา
ไม่ได้ไป
ห้องกับต้อง
เลิศตั้งแต่
ห้องกับต้องนี่
บาบาคือเป็นคือเป็นอย่างคือเป็น
สิภาพไปทางคำนี้ห้องกับต่อแถวฟอนเลยจ้าออมตัวไปเลยจ้า
แต่ว่า
ได้สุดท้ายกัน
คอยไปคอยบอลนางลงเดี๋ยว
ได้แน่นอน
ไปสิอะไรนะเครื่องฟ้าก็ชอบไปสิมาโฮสนะ งาน meeting ช้าก็มาโฮสนี่แหละ
บอสหนูไม่ได้ไปหนูสาบานวันนั้น หนูจะไปใหม่
ขนาดว่าแบบนี้ตื่นสวยแบบนี้
ลองเริ่มลองเริ่ม
อีเดียวหนูไม่ได้ไปหนูตื่นสวย
เราบรับโทรศัพท์ใคร
แม่
ปาด
แม่บอกเพื่อนบอกว่าบอกว่าโทรมาปลุก
เอาคนที่เครื่องไว้เจ๊
พูดสลับกล้องเลยนะคะ
เอาคนที่เครื่องไว้เจ๊
ไปรอบใหม่ก็คือจะไม่จะไม่นอนแล้ว
วันนี้บอส เข้าฟินขับนะคะ กำลังออกไปฟินขับนะคะ
มาส่งเจ้าไว้
สวัสดีนะคะ
ไอ้บ้านไหนต่อเพื่อหายหลับเลย
อ่ะ ป้าหลงเหลือ
แบบนั้นเลยตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเที่ยง
เอาไปเบื้องนอนไหน
กลับบ้านนะ
เมื่อ
กลับบ้าน
ดูเวทไลฟ์สด
วันที่ไปไปหาน้ำ
แต่ทำดูบอส
จะได้มาสวย
บอส
ปกติ
เมื่อกี้เพิ่งไปฟินขับนะคะ
มาส่งเจ้าไว้ซะนี่ เดี๋ยวเราคุณแม่ฟังเลย
เป็นบางวันที่ผู้อยู่อยู่ดึกด้วยนะคะ อยู่ บอส กำลังขับรถนะคะ พี่เหลือง โทรศัพท์ ไม่เหนื่อยค่ะสนุกมากกว่าค่ะโทรศัพท์พูด ไม่เหนื่อยนะคะสนุกนะคะ บอสเพิ่งไปฟินขับนะคะเมื่อกี้ เด็กๆซ้อมเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะผู้ยังไม่สวัสดีนะคะ ผู้พักที่บ้านนะคะ แดนชายได้ครบหรือยังคะอืมต้องถาม ต้องถาม ครูสอนเต้น <laughs> โอ้ไม่รู้เลยค่ะ ให้ทำงานที่เรารักต่อไปหาเชฟใหม่โว้ย <laughs> นี่นอน ต่อไปหาเชฟใหม่ <laughs> ไม่หรอกค่ะต่อไปหาเชฟใหม่ บอสบอกว่าผู้เป็นนักร้องงานเลี้ยงค่ะ ตำอีกเหรอคะลูก บ้า พรุ่งนี้พี่ยังคิดไม่ออกเลยสาวๆหนูอยากกินอะไรอ่ะ
ต้มยำปลากระป๋องหนูละ ต้มยำปลากระป๋อง
แป๊บนึงพี่จะเก็บตรงนี้แป๊บนึง
ถ้าตื่นเร็วหนูจะมาช่วย
หนูจะตื่น
อยากกิน
หนูตื่นตอนไหน
ไปก็ได้
หมดแล้วสองตัวพอนะมันจะเค็มเนาะ ว้ายตกใจหน้าตัวเอง
นี่กูลง
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
ไก่ทอดแบบหวานๆข้าวหวาน
อันนี้หมดแล้ว สองตัว
ได้หมดเลย
เฮ้ย
เข้มกับยายมันไหล
ไก่บอกบอกว่าไม่หิวหรอก
ไก่หวานไก่รวนไม่ได้ว่าไก่รวน
เส้นเห็นว่ามันถือกิน
ได้กินได้กิน
ไก่รสเป็นทอดใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นรวนไง
ไปทำดิ
สวัสดีค่ะแม่
นี่ตูมตาเลย
โอ้ยาทำให้ลูกว่าร้องสักเพลง ฮะ บอยบอกว่าแดนเซอร์ห้ามร้องเพลง
ย้ายเจ้าไปบักเขือเทศอยู่ถังให้ก่อน เดี๋ยวบ่ะ
ฮะ
เจ้าบักเขือเทศอยู่ถังให้ก่อน
ล้างแล้วบอก ร้องสักเพลงแม่อยากฟังเพลงอะไรคะ
ใครร้อง
แกบอกให้หนูร้อง ว้าย หมายถึงอยากฟังเพลงประมาณไหนลูกทุ่งลูกทุ่งหรือหมอลำ ปลายฟ้าโอ้โห โอ้โห ดูที่บริปีนหลังค่าลองจิค่ะ
มะนาวมะนาว
เราออกจากแดนเซอร์ไปเป็นนักร้อง ไม่รู้ได้ไงว่าหนูร้องเพลงอะ หนูไม่เคยร้องเพลงออกสื่อเลยนะคะ
มะนาวหมดเหรอ
มีแต่น้องปิงปองที่ร้องหนูไม่เคยร้องเพลงออกสื่อ
ปองก็ไม่ได้ร้องออกสื่อ
อ๋อ เคยเคยไลฟ์สดช่วงแรกๆรอฟัง เปลี่ยนเพลงได้ไหมหนูร้องไม่ได้หรอกไฟฟ้ามันสูงเกินค่ะ เคยติดตามตอนประกวดมิสแกรนด์ว้าย ว้ายจริงเหรอคะ อุ้ยจริงเหรอคะพี่บิวตี้
ปองก็ไม่ได้ร้องออกสื่อนะคะเขาถ่ายปองลง แฮร์รี่บิวตี้
จ้าเอ๋
พี่ไหม
พี่บิวตี้ พี่บิวตี้มันบอ
จริงเหรอ อุ้ยแกจำ
ให้ประกวดมิสแกน
ใครประกวดมีแก
ฉัน
เอาเหรอ
เขาประกวด
เขารับอยู่เหรอ
อืม
ว่างฟู
เตี้ย
ไม่แกนอย่างสารคามเด็
ร้อยร้อยเอ็ด
โอ้
ได้ลุกยืนขึ้น อยู่ซ้ำใดเขา
เออดูรองเท้าตัวเองก่อนเถอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนมาประกวดอยู่แค่ไหนคน
ก็เจ๊เจ๊จริง
เขาเข้ารับใช่ไหมเขาไม่ได้กำกำกับกับกำจัด
เขาไม่ ไม่ได้แข่งเหมือนกองไหน
จำกัด
อืมเขารับหมดเลยเพราะว่าเขาได้ตังค์
นี่ไงนะบอสว่าขนาดนี้ ต้องไปแล้วป้าบอสว่าขนาดนี้แล้ว
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟน
กับไปที่หลามมากว่าเป็นตีบาโหเนาะ
ชวนครูใหม่ไปแน่สู่บ่าโหด
บ้านอยู่แดนอีสาน
อยากไปนี่นี่
ไปจ้ะ
นี่นี่เนี่ยอยากไปกินเหล้าสุด
ร้องเพลงสาวขอนแก่น
ว่ามืออื่นเขาสอบหกโมงแรงคุณ
บอกให้ค่ะว่าไปยืน
ไม่
เขาว่าเรายืนได้
ใส่ถุงไว้นะลูก
ไม่ไปดูแล้ว
มันก็มีส้นสูงเนาะไปฟัง